สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็ผมกุสอุลฮิมในช่องบัง สามสาม Gamer นะครับก็วันนี้ผมก็จะมาสอนอ่า ทำแบบสอนแป้นสอนทำแป้นพิมพ์ที่แบบสามารถย้อนกลับไปแก้ไข คำสั่งที่เราพิมพ์ไปแล้วนะครับหรือว่าคัดลอกคำสั่งนะครับวางคำสั่งหรือว่าตัวอักษรสีนะครับวันนี้ผมจะมาสอนทำนะครับซึ่ง ถ้าคุณทำตามเนี่ยคุณจะได้มีประโยชน์ขึ้นมาสี่อย่างนะครับจากแป้นพิมพ์ปกติก็คือ คุณจะมีตัวอักษรสีนะครับแล้วก็คุณสามารถคัดลอกได้วางได้แล้วก็ สามารถที่จะย้อนกลับไปแก้ไขได้ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับนี่ก็คือความ มีประโยชน์ของอ่าเจ้าแป้นพิมพ์ตัวนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมก็จะมาสอนเลยเพราะว่ามีคนขอมานะก็จัดให้นะฮะ อ่ะโอเคขั้นแรกก็เข้าไปที่ Play Store เลยนะฮะ กด Play Store เลย อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูแป้นพิมพ์ปกติแบบดั้งเดิมของเครื่องผมก่อน ดูนะฮะ นี่อันนี้คือแป้นพิมพ์ปกติดั้งเดิมของเครื่องผมเป็นแป้นพิมพ์ซัมซุงนะครับนะซึ่งมันจะไม่มีแบบคัดลอกอะไรไม่มีเลยตัวอักษรสีก็ไม่มีเห็นไหมไม่มี ไม่มีนะฮะไม่มีไม่มีตัวอักษรสี นี่คือแป้นพิมพ์ปกติของผมนะครับส่วนอ่าวิธีการที่เราจะโหลดแอปนี้นะก็คือพิมพ์ว่า Gboard นะครับนี่ G B O A R D ตรงนี้นะครับแล้วกดค้นหาไป นี่ครับ search แบบนี้แล้วก็ค้นหาไปนะคุณก็จะเจอแอปตัวนี้ ถ้าของใครที่มันขึ้นว่าติดตั้งแล้วแสดงว่าโทรศัพท์คุณใช้แอปนี้อยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องติดตั้งนะแต่ถ้าใครที่กดติดตั้งได้ก็ให้กดติดตั้งเลยนะฮะ หน้าต่างของแป้นพิมพ์ก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมนี่นะครับเอาให้ดู มันมีมันมันไม่ค่อยเห็นนะแต่ผมเอาให้ดูให้ดูจริงๆตอนโหลดเสร็จนะฮะโอเคเดี๋ยวดูตอนครับรอรอให้มันโหลดเสร็จก่อนนะครับ โอเคนะครับทีนี้มันก็โหลดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับโอเคผมก็ ออกจาก Play Store ก่อนนะฮะ จริงๆจะกดเปิดไปก็ได้แต่มันชอบแหลกนะผมก็เลยออกก่อนก็กดไปที่แอป Gboard นะฮะ เลยแล้วก็รอแป๊บนึง อ่าโอเคแล้วก็ เข้ามา เปิดใช้งาน Gboard ก่อนนะก็คือเลือกขั้นตอนแรกคือเราจะต้องเลือกให้อ่าแป้นพิมพ์เนี่ยมันเป็นแป้นพิมพ์ของ Gboard นะอนุญาตก่อนก็กดเปิด เปิดการตั้งค่ากดเข้าไปปุ๊บ เปิดการตั้งค่าแล้วก็ ตอนเนี้ย ปกติเนี่ยโทรศัพท์ผมเลยนะเห็นไหมผมใช้แป้นพิมพ์ซัมซุงอยู่นะโทรศัพท์ผมคือชื่อซัมซุงใช่ไหมให้คุณเปลี่ยนจาก มันจะขึ้นเป็นชื่อโทรศัพท์คุณตรงนี้แป้นพิมพ์อะไรของคุณซึ่งอ่าหน้าตาอ่าตรงเนี้ยมันอาจจะไม่เหมือนกันนะเพราะว่าโทรศัพท์เราอาจจะคนละรุ่นกันนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมันก็จะประมาณเดียวกันนะให้คุณนะไปกดเปิดตรงอ่าแป้นพิมพ์หลายภาษาครับของ Gboard นะกดเปิดไปปุ๊บแบบนี้แล้วกดตกลง ปุ๊บมันก็จะเด้งมาอย่างนี้เลยเอาง่ายๆให้คุณนะหาหาตรง Gboard นะครับแล้วก็กดเปิดพอคุณกดเปิดตรงแป้นพิมพ์ Gboard ปุ๊บมันก็จะรันมาที่ขั้นตอนที่สองเลยนะฮะก็ กดตรงนี้เลือกวิธีการป้อนข้อมูลนะครับปุ๊บ เราก็เลือกเปลี่ยนจาก Samsung ตอนนี้ผมใช้ Samsung ใช่ไหมเปลี่ยนเป็น Gboard ปุ๊บ เสร็จแล้วนะฮะทีนี้ก็กดเสร็จสิ้นนะครับเสร็จสิ้นเลย ปึ๊บ ก็ตรงเลือกการตั้งค่านะครับของแต่ละบุคคลอาจจะไม่เหมือนกันนะเพราะโทรศัพท์คุณกับโทรศัพท์ผมอาจจะคนละรุ่นกันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าของการตั้งค่านะครับ ซึ่งตั้งค่าส่วนใหญ่เนี่ยเราไม่ต้องยุ่งเลยนะ เพราะว่าตัวแอปเขาตั้งมาให้เราอยู่แล้วนะครับ แต่มีอันนึงนะครับที่ผมแนะนำก็คือคำว่าธีมนี่นะครับ ตั้งค่าธีมก็คือ เป็นพื้นหลังของแป้นพิมพ์นะครับธีมกดไปปุ๊บ เมื่อใครอยากจะเปลี่ยน อ่า ซึ่งปกติเนี่ยมันจะเป็นสีขาวใช่ไหมเราสามารถเลือกสีได้มันจะมีแบบเป็นแป้นพิมพ์มาให้บ้างอยู่แล้ว กดแสดงเพิ่มเติมนะฮะปึ๊บ ปึ๊บมาเห็นไหมมันก็จะมีสีต่างๆมาให้เราเลือกแบบเราจะได้สีฟ้าสีอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่า แบบบางทีเราไม่ชอบไงเราสามารถกดบวกตรงธีมตรงนี้ได้นะธีมของฉันก็คือถ้ากดกดตรงบวกไปปุ๊บ มันจะเด้งไปที่หน้าอ่าที่จะเก็บที่จัดเก็บของคุณนะครับแกลเลอรี่ของคุณนะ แล้วคุณก็สามารถเลือกภาพมาใส่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเป็นนะ
ทำไมลงน้ำเลยเจ็บอ่ะ
เราแป๊บนึงอ่าสมมุติอ่ะผมจะเอาภาพ ภาพไหนดี
ไหน
ภาพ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  command block แล้วกัน อ่ะ แล้วก็เลือกจะเอามุมไหน เลือกนะเอานะผมย่อลงนิดนึง อ่ะสักประมาณนี้แล้วกัน อันนี้ผมผมเลือกคร่าวๆให้ดูนะ อ่ะอย่างนี้นะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกปรับความสว่างได้นะครับ อันนี้มันก็จะสว่างเยอะ ถ้าปิดหน่อยมันก็จะมืดไปเลย ก็ สักห้าสิบหรือเปิดตามที่มันเปิดมาให้ก็ได้แล้วกดเสร็จสิ้น ปุ๊บ แล้วก็รอไปนึงนะฮะ แล้วเราผมมันพอเรากดเสร็จสิ้นปุ๊บมันจะเด้งมาที่หน้านี้นะแล้วก็กดใช้นะฮะ อ่า ทีนี้ก็เรียบร้อยนะ เวลาเรากดออกแล้วเราไปที่แป้นพิมพ์ไปพิมพ์นะผมทำให้ดู ตอนนี้แป้นพิมพ์ของเรามันก็จะกลายเป็นธีมของที่เราเลือกกันเมื่อกี้ เป็นนะฮะ เรามาโหลด อ่า เห็นไหม มันก็จะเป็นแป้นพิมพ์สวยงามสวยงามแบบนี้นะเห็นปะอ่า เป็นสีตามที่เราต้องการเลย ซึ่งก็ประมาณนี้นะอ่ะถ้าสมมติจะเปลี่ยนไปเลือกตามธีมที่ที่มันมันมีไว้ให้ก็ได้นะผมให้ดู อ่ะเดี๋ยวเรากลับไปที่ Gboard เหมือนเดิม เราสามารถเปลี่ยนเป็นแป้นพิมพ์ของมันเองก็ได้ที่มันมีไว้ให้ก็ได้นะฮะ หรือคุณจะเปลี่ยนเป็นยังไงก็ได้ แล้วแต่คุณเลยนะครับ ที่ธีมเหมือนเดิม อ่ะสมมุติผมอยากจะเอา เอาไหนดี เอาสีชมพู ไม่เอา กดผิด เอา อ่ะ เอาสีสีฟ้าเข้มๆอันนี้นะ เอาม่วงๆ แล้วกดใช้ มันก็จะกลายเป็น แป้นพิมพ์อันนี้เลยนะฮะ มันเปลี่ยนยังวะ น่าจะเปลี่ยนแล้วนะ นี่นะฮะ ก็ แล้วแต่เรานะ ถ้าใครไม่ไม่มีไม่มีพื้นหลังเอาไว้แล้วก็สามารถเลือกอันที่มันมีไว้ให้ได้นะ แต่ว่า ผมเอาเป็นพื้นหลัง command block แล้วกันนะ กด เหมือนเราถ้าเราเราเคยเรียกไว้แล้วมันจะมาขึ้นอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ ใช้ อ่า ทีนี้มันก็ เรียบร้อยแล้วครับ ก็ทีนี้ให้คุณนะไปที่แป้นพิมพ์ก่อนนะครับ ก่อนจะเข้า Minecraft ให้เข้าไปที่แป้นพิมพ์ก่อน มันต้องให้อนุญาตแป้นพิมพ์ก่อนนะฮะ อ่ะ แล้วก็กดตรงไหนก็ได้ขอให้มันมีแป้นขึ้นแป้นพิมพ์ขึ้นมาแบบนี้นะ ให้คุณกดไปตรงสามจุดนะฮะ ปึ๊บแบบนี้ แล้วกด อ่า Go it เหรอ ผมไม่แน่ใจนะอ่านถูกไหมเนี่ย กดตรงเนี้ย ปุ๊บ อ่ะ ถ้าเป็นหน้าตาแบบนี้แล้วมีไอคอนขึ้นมาหกอันอย่างนี้ก็คือแสดงว่าถูกต้อง ต่อไปก็ย้อนกลับ ต่อไปให้มาตรงนี้นะครับ อันที่แบบมันคล้ายๆเป็นกระดาษแล้วมีอะไรจดเนี่ย กดไปปุ๊บ แล้วก็กดตรงนี้ นะสีฟ้า ปุ๊บ กดไป แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ออกแล้วเข้า Minecraft ได้เลยนะฮะ โอเค ก็อนุญาตแป้นพิมพ์เรียบร้อยก็เข้า Minecraft เลยนะครับ โอเค เข้าเลย โอเค ก็แต่ตอนนี้ผมขอตัดไปตอนเข้าเลยนะ ไปไปถึงในแมปเลยนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็แป๊บหนึ่ง ใกล้เข้าแล้วครับ ก็แป้นพิมพ์เดิมเลยนะ ผมก็ไม่ได้ตัดแต่งอะไรเลยนะ โอเค ก็ประมาณนี้ก็เข้ามาในแมปแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่ม เริ่มกัน อ่า ใช้แป้นพิมพ์มาให้ดูนะว่าแป้นพิมพ์เนี่ยมีประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับ โอเค เพื่อผมเล่นเกมอยู่ข้างๆนะ ถ้ามีเสียงเข้าคลิปก็ ไม่ต้องแปลกใจนะฮะ เช้าก่อน ปึ๊บ
มันต้องเลือดจะร้อยก่อนถึงจะเข้าไปหามูซันได้
เฮ้ย โคตร โคตรไอ้นี่เลย มืด โอเค ก็กดไปที่ช่องแชทเลยนะ เพื่อการทดสอบนะครับ ก็กดไป อ่าเดี๋ยวผมจะพิมพ์คำสั่งให้ดูสักอัน อ่ะ ผมวาง command block เลยก็ได้อ่ะ ครับ กดเข้าไปตรงนี้นะครับ ผมจะพิมพ์อะไรดีก็พิมพ์ อ่า เสก command block ไหมอ่าได้ ผมจะเสก command block นี้ก็พิมพ์ทับ G I V E เว้นวรรค at p เว้นวรรค C O M M A N D ขีด B L O C K แบบนี้นะครับเสก command block ใช่ไหมสมมุติสมมุติผมเขียนผิด อยากจะกลับไปแก้อ่ะสมมุติผมเขียนว่า at p ผิด ผมอยากจะกลับไปแก้นะ ไป at e ผมจริงๆอยากจะเขียนไป at e แต่ผมไปเขียน at p อยากจะกลับไปแก้ทำยังไงนะ กดตรงจุดสามจุดตรงนี้เห็นปะกดตรงจุดสามจุดนะฮะ หลังจากนั้นกดตรงนี้ อันที่เป็นรูปตัว i นะเห็นปะ กดไปปุ๊บ ทีนี้เห็นตรงนี้ไหมฮะ ตัวอักษร มันจะเป็นแบบไม่ใช่ตัวอักษรดิ มันจะเป็นแบบ อ่า เป็นคล้ายๆสามเหลี่ยมโดนตัดเหรอ เนี่ย มันสามารถกดได้นะ ถ้ากดกดกดสามเหลี่ยมอันนี้ มันจะย้อนกลับไปด้านหลัง ปึ๊บเห็นปะถ้ากดอันนี้ ย้อนกลับไปด้านหน้า ปึ๊บเห็นปะ อ่า ย้อนกลับมาได้ ไปได้ ย้อนกลับได้ เห็นไหมฮะ แค่นี้ก็นี่แหละครับ ก็คือการย้อนกลับมาแก้ไขนะอ่ะเปลี่ยนไป at e ก็ at e อ่ะ แค่นี้เสร็จแล้วแล้วก็กดออก เป็นไง ง่ายไหม ถ้าเป็นปกติเราต้องลบนะ ลบแล้วกลับไปแก้ โห ประหยัดเวลาขึ้นเยอะนะอ่ะสมมติผมจะคัดลอก จะคัดลอกไปใช้ในช่องแชท กดจุดสามจุดเหมือนเดิมครับ แล้วกดตัว i เหมือนเดิม แล้วก็กดอันบนนะฮะ ปุ๊บ แล้วกด copy ปุ๊บ อ่ะ แค่นี้เสร็จแล้ว กดอันบนก่อน แล้วกด copy ได้แล้วนะฮะ เห็นปะแล้วมันก็จะมาขึ้นตรงนี้ แล้วก็มันจะไปอยู่รวมกันตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเห็นไหมตรงนี้ปะเห็นอันที่คล้ายๆกระดาษจดไหมในเนี้ยเราคัดลอกไปกี่อัน มันก็จะขึ้นมาตรงนี้หมดเลย ซึ่งมันสามารถขึ้นมากสุดได้ห้าอันนะฮะ อ่า เป็นไง ผมคัดลอกไว้ใช่ไหมก็กดไปที่ช่องแชท กดไปตรงนี้ แล้วกดตรงนี้ ปุ๊บ ก็เป็นการวางนะครับ แล้วกดเสก อ๋อบั๊กอะไรเนี่ย
มันมีวิธีเข้าไปอ่ะแต่มัน
ผมเขียนอะไรผิดหรือเปล่า
มันมันยังเข้า
at p เหมือนเดิมอ่ะผมเรียกว่า at p เหมือนเดิมดีกว่า at p at p อ่ะแล้วก็เสก ปุ๊บได้ละง่ายๆเลยนะฮะ สองอัน โอเคก็ประมาณนี้นะครับก็เราสามารถอ่า คัดลอกกี่รอบก็ได้สมมติผมจะใช้คำสั่งอะไรดีใช้คำสั่ง title แล้วกันนะครับทับ T I T L E เว้นวรรค at p เว้นวรรค T I T L E แบบนี้แล้วสมมุติผมจะเขียนคำว่าอะไรดีเขียนคำว่า entity สองสามเจ็ดเจ็ดแล้วกันชื่อผม E N T I T Y เว้นวรรค สามสาม เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดอย่างนี้อ่ะ เจ็ดเจ็ดเอออย่างนี้เนี่ยอันนี้ชื่อผมใช่ไหมแต่ชื่อผมอ่ะมันแบบมันเป็นสีขาวอ่ะมันดูไม่ค่อยดีอ่ะผมอยากจะแบบให้มันดูดีกว่านี้ทำได้ไหมได้ฮะ ให้เรา ใส่ตัวตัวอักษรสีโดยการกดตรงนี้ก่อนตรงที่มันเนี้ยปุ๊บหนึ่งที แล้วกดตรงนี้หนึ่งทีเนี่ยปุ๊บ อ่ะให้มันมาในหน้านี้เห็นตรงนี้ไหมฮะ กดค้างแล้วเลื่อนไปข้างบน ปุ๊บอย่างนี้ดูทีนะฮะกดค้างแล้วเลื่อนไปข้างบนให้มันกลายเป็นสีฟ้าแล้วมันจะเป็นรูปตัว S ซ้อนกันอย่างนี้กด มันก็จะมีขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ใส่ตัวเลขเข้าไป เป็นเลขอะไรก็ได้ เห็นไหม entity สองสามเจ็ดกลายเป็นสีเทาแล้ว อ่าประมาณนี้อ่ะผมพิมพ์ใหม่พิมพ์ใหม่ให้ดูทีนะฮะครับ T I T L E เว้นวรรค at P เว้นวรรค T I T L E เว้นวรรค E อ่ะใส่ใส่สีก่อน ผมจะใส่สีใส่สีตัวอักษรก็ได้นะใส่ตัว G ก็เป็นสีเหลืองใส่ E ก็เป็นสีเหลืองอ่อนใส่ B ก็เป็นสีฟ้านะฮะอ่ะผมจะ เขียนเหมือนเดิม E N T I T Y สามศูนย์สามเจ็ดเจ็ดอ่ะอย่างนี้กดคัดลอกก็ด้วยอ่ะปุ๊บแล้วกด ถัดไป ปุ๊บก็เป็นตัวอักษรสีแล้วนะก็ง่ายๆเลยนะฮะประมาณนี้
นี่เอาละ
อ่ะอ่ะสมมติผม คัดลอกมาให้แม้ก็มาวางนี้ได้อีกนะฮะก็โคตรดีและทุกทุกอย่างที่เราคัดลอกไว้มันจะมาอยู่รวมกันตรงนี้นะฮะเห็นปะเนี่ยผมคัดลอก command block เอาไว้ก็อยู่ตรงนี้คัดลอก title เอาไว้ก็อยู่ตรงนี้ซึ่งตรงนี้สามารถมากสุดได้ห้าอันตอนนี้ผมคัดลอกไว้สามแล้วผมก็จะคัดลอกได้อีกสองอันอ่ะสมมติผมจะคัดลอกซ้ำนะอีกสองอันมันก็จะเต็มนะฮะ
มันต้องทำพิธีเปิดประตูก่อน
ปุ๊บ แล้วคัดลอกซ้ำครั้งหนึ่ง
โอ้จะร้อย
ดูนะครับปุ๊บ
จะไปโลกใหม่ได้
ทีนี้มันก็จะครบแล้ว
เอ พี ซี เกาะกลางแล้วไปโลกใหม่ได้เลย
ดูนะฮะ อ๋อมันซ้ำมั้งไม่ได้อ่ะเอาง่ายสุดมันสามารถคัดลอกมันสามารถเก็บที่เราคัดลอกไว้ได้มากสุดห้าอันนะครับตรงนี้ นี่นะฮะตรงนี้สามารถเก็บได้มากสุดห้าอันนะครับโอเคก็สคริปต์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะแป้นพิมพ์พิเศษนะครับที่สามารถกลับไปย้อนไปแก้ไขได้ใส่สีได้คัดลอกได้วางได้นะฮะก็ ทวนกันอีกทีนะครับกดสามจุด กดตรงตัว i แล้วกดอันบน ปุ๊บแล้วกด copy ก็จะเป็นการคัดลอกนะครับส่วนวิธีการวางก็ กดแบบนี้ปุ๊บไปอย่างนี้เลยก็ได้หรือจะกดตรงนี้ ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ส่วนวิธีการใส่ตัวอักษรสี หรือเลื่อนไปแก้ไขเลื่อนไปแก้ไขก่อนกดตัวสามจุดแล้วก็ไปที่ตัว i เหมือนเดิม หรือกดไปฝั่งนี้เลื่อนแก้ไขฝั่งนี้ แก้ไขเลื่อนด้านหลัง ด้านหน้า แล้วแต่เราเราจะเลือกด้านหน้าด้านหลังก็ได้อ่าส่วนตัวอักษรสีก็ตรงนี้เลยครับ นี่ปึ๊บ แล้วก็ใส่ตัวเลขเข้าไปผมใส่สีก็กลายเป็นสีแดงโอเคจากคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับอ่าแป้นพิมพ์พิเศษนะครับก็โอเค ตามนี้คลิปนี้ขอจบเพียงครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย